วันนี้เราจะไป ภูทับเบิกเย้
ปู ตักเบิ
เย
ก้
เราไปอะไรเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
ปูตักเบิก
อ่า เพราะว่า
แล้ว
เพราะว่าเราไม่เคยไปใช่ไหมอ่ะพูดก่อนระหว่างรอรอ
ไม่มีเปียกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเปิดให้
อันนี้หนูไปครั้งแรกใช่ไหม
เป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งป๊าป๊ามาม่าแล้วก็ณิชาเลย
จะไปภูตักเบิกไปเที่ยวต่าง
อ่าไปเที่ยวกางเต็นท์ภูทับเบิกกันเราจะไปดูหมอกสวยๆ
แล้วก็ดูเจ้าหญิง
อ่าฮะเป็นเจ้าหญิง
แล้วดูเต่า
ดูเต่าด้วยเหรอมีเต่า
และดู
ดูอะไรอีก
ตบ ดูตาเป็นตบ
ดูกบเหรอคะ มีกบด้วยเหรอ
ดูตาเป็นตบ
อ๋อเจ้าชายเป็นกบ
แล้วดูตาได้เป็นลาก
อ๋อเจ้าชายแปลร่างได้
แล้วดูตาได้ยืนต่อเจ้าหญิง
อ๋อ
ด้วยมันมีอยู่แล้ว
อืมอยู่ที่ภูทับเบิกเหรอ
ได้
<laughs> มีภูทับเบิกมีเจ้าเจ้าชายกบนะคะทุกคนเราจะต้องไปดู ถ้าไป
ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
ไม่มีไม่เป็นไรโอเค
โอเค
ไอ้เรามาตาม
มาร้านอะไรมาร้านอะไร
เรามาร้านขนมจีนคุณยายน้อยมาตามรีวิวก็บอกขนมจีนร้านนี้อร่อย เราก็เลยลองลอง สั่งชุดเล็กมานะคะไข่นี่คือฟองละสิบบาท
อยากเล่นเลย
แป๊บนึงลูกไข่ฟองละสิบบาทแล้วก็ ชุดเล็กก็ประมาณเจ็ดสิบเก้าบาท
มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็จะเอ้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะมีน้ำ น้ำยาให้สามอย่างนี่เขาน่าจะมีแบบตายตัวมาแล้วแหละว่าน้ำยามีอะไรบ้างนี่น่าจะเป็นน้ำยาอะไรน้ำ นี่มีน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยาถั่วเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเนี้ย แล้วก็ขนมจีนสีสวยงามอ่า ก็ชุดผัก
มีผักให้ฟรีได้เติมได้น้ำยาเติมได้
ใช่ คือ น้ำยาเติมได้ผักเติมได้ตลอด
แต่เส้นถ้าอยากได้เพิ่มก็ไปซื้อเพิ่ม
ไข่เราก็ซื้อ ใช่
โอ้แต่เส้นก็เยอะแล้วนะ
ตัดอันนี้ไง
อ่ะเอามากัดให้เนาะ
นิชากินข้าวผัดใช่ไหม
จะสั่งข้าวผัดมาค่ะ
อ๋อกับไข่สองใบ ดูเมนูเขาดิ
นั่งไก่ จะเป็นเหลี่ยมๆไม่รู้หรอ
อือหือเผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก อร่อยมาก คือเรากินชุดสำหรับสองท่านร้อยร้อยห้าสิบสี่บาท ขนมจีนเนี่ย ก็จะได้มาประมาณพอดีสองท่านแต่ผักกับน้ำน้ำอ่ะ เติมได้ตลอดเลยอ่ะและอร่อยมาก น้ำยาป่าก็อร่อยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น สำหรับที่เขาไว้กินกับหมี่กะทิแน่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะรสชาติออกจะหวานๆหน่อย น้ำยากะทิก็อร่อย คือผักนี่เติมอ่ะ สี่จานแล้วอ่ะสี่ห้าจาน อร่อยมาก ผักเติมได้ไม่อั้นก็คุ้มนะคะอร่อยดี
ร้าน
ขนม จะอยู่ตรงหลังหลังอ่า วัดผาซ่อนแก้วอะค่ะ ตรง เจดีย์ห้าพระองค์อะค่ะ พอดีเลย หลังเจดีย์ห้าพระองค์เลย
ติดกับเซเว่นนั่นน่ะ ใช่ปะ
ก็คือถ้าเราขึ้นมาปุ๊บมานั่งร้านอะ ร้านก็จะอยู่ติดเซเว่นเราก็สะดวกเวลาที่เราไป อ่ากางเต็นท์แล้วก็หาซื้อของที่เราแบบอยากจะใช้อยากจะกินเอาไปขึ้นไป ตรงที่เราพักได้เลย
เรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปหาซื้อของที่เซเว่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อไปกินบน
อืม
รีสอร์ท
ใช่
ข้างบนที่กางเต็นท์กัน
ก็จะไปหาซื้อของเซเว่น
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาแถวเนี้ยแนะนำขนมจีน อร่อยมากมีอยู่ร้านเดียวมั้งรู้สึกขึ้นมา อร่อยจริง คือน้ำยาเนี่ย เราเติมไปสองรอบแล้ว ผักนี่เราเติมแบบนับถ้วนนับนับครั้งไม่ถ้วนแล้วแบบมันอร่อยอ่ะมีผักต้มผักสดมีครบ อร่อยจริงใครมาแถวนี้แนะนำค่ะขนมจีน แล้วยังไงเนี่ยขอตัวกินก่อนนะคะอร่อยหยุดไม่ได้เลยเผ็ดเผ็ดอร่อยเพราะเรากินน้ำยาป่า โอเคขอตัวกินก่อนนะคะ เซเว่นนี่มันจะมีสองชั้นนะตอนแรกเข้ามาเนี่ยฉันว่าอุ้ยทำไมของน้อยจังเลยพอลงไปข้างล่างเขาจะมีพวกของใช้เยอะเขาจะแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นบนเหมือนกับพวกขนมของกินข้างล่างก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวอะไรพวกเนี้ย เราเราลงไปดู จ้าโอเคค่ะ ทนายซื้อขนม แต่มันไม่ย่อย มาคุณหา ค่ะมันไม่มี
นี่ชั้นล่าง
ฮัลโหล
หยิบเลย
ไม่ต้อง
เช้าเร็ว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 
จ้าจ๋ามาหามามาลูก เอามินิเอามินิค็อกเทลนะเพลง
อืม
เล็กๆพอ ทอดง่ายๆนมเปรี้ยวเต็มไปหมดเลย อ่ะไป
ป๊าป๊าตื่นให้หน่อยดิ
อะไรนะ
แค่นี้ก็พอ
ไป
ตามมาไปลูก ป๊าป๊าลูกตามคนนะ
นี่ชานั่งเลยลูก ถึงแล้วลานกางเต็นท์ของเรา
ใช่
เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันเลยนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
วันนี้เป็นคืนแรกนะครับของเราที่มากางเต็นท์ที่ภูทับเบิก ก็แผนของเราก็คือมากางเต็นท์ที่ตรงนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปเที่ยวกันนะครับ ไปสองที่สามที่เสร็จแล้วเนี่ยก็หาที่พักกางเต็นท์ที่อื่น อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ค่ากางเต็นท์นะครับ ก็คนละสามร้อยบาทนะครับ วันนี้มาสองคนก็หกร้อย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Work, work at it. Watch me while I work, work, work. Yeah, now let me do my work, work, work at it. Watch me while I work, work, work at it. Tell me that you want it. I've been waiting on it. You a real ass nigga. Baby, come get it. Yeah, baby, come get it. You know I've been waiting. Wanna feel it while I feel it. You know you're taking too long. Oh, the vibe is low. Before you know, oh, oh, good to go. Oh, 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 I'm ready now. I'm on the floor. Oh, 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 I'm ready now. I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You can be my only, only. I can see that you are watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch me work, work, work at it.
ไปเลย
Watch me while I work, work, work. Yeah, now let me do my work.